สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับไปมาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 6 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM-TH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับมาตรง Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 3707 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 คนเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่ 12 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส 5% หรือ 2% แตกต่างกันไปนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับพอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงกลางนะครับ และส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มา ด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วและก็ไลน์นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน 4-5 นาทีก็ขึ้นมาครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขึ้นไวและราคาถูกนะครับ ย่อมเยาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ